เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนนะฮะ นี่คือนอนไม่หลับแล้วก็เลยตื่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรดีนะฮะ ก็เลยแบบว่ามาดูทำ reaction ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะดูเบื้องหลังอย่างอนดิเพื่อน กูไม่อยากเสียฟอร์มง้อนะฮะ ของ BKPP นะครับ อยากจะรู้ว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับเผื่อตื่น
ลำไง แต่ที่มึงชอบทำอ่ะ
<laughs>
เห็นไหมได้เลย
เห็นไหม
วันนี้เรา
เจ๋งตั้งแต่ฉากแรก
ไวรัลของ Oppo นะครับผม
ไปดูเลย
คือไวรัลในที่นี้มันมาในแบบหนังสั้นไงเออ
เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นเพื่อนสองคนที่เป็น roommate กันอะไรเงี้ยครับเหมือนอยู่กันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วก็เหมือนกับว่าจบมาแล้วทำงานแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทางพีพีเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นคนแบบขี้งอน
เรื่องจริงเปล่าจ๊ะ
นี่เพื่อนสนิทผม เราเป็น roommate กันตั้งแต่มหาลัย
อ๋อ ก็คืองอน แม่
เราก็เริ่มใส่เนื้อหาเข้าไปว่าเออเนี่ยทั้งสองคนเราลองให้มันเป็นวัยทำงานดีไหมก็เลยเลือกอาชีพเชฟทำขนมกับเป็น art di ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีแบบ costume แล้วก็การเปลี่ยนฉากที่เยอะมากต้องเปลี่ยนทรงผมตลอดเวลาแบบตื่นนอนก็อีกทรงบิวกิ้นก็จะแบบคาดหวีผมน่ารักน่ารัก
มีการเหมือนกับว่าเติม hairpiece ข้างหลังให้ให้แบบผมมันยาวลงมาเป็นรากไทรอะไรเงี้ยมีเหมือนทำทำต่างหูอะไรเงี้ยครับทำต่างหูแบบหนีบ
หรืออย่างพีพีอย่างเงี้ยเป็นชุดทำงานก็จะเป็นชุดกุ๊กอันนี้ก็คือตัดมาใหม่ก็รู้สึกว่าเออน่านี่อยากเห็นพีพีแบบเป็นเชฟทำขนม
ที่จริง character ในเรื่องก็จะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยต่างจากบิวกินบิวกินก็จะเป็นแบบวาดรูปเป็นคนแบบสกปรก
มองมองตามรอยจน
มาหยุดที่ mark แดง
จนมึงหยุดพี่ดึงลงมาเลย
ดูเหมือนแอบด่ายังไม่รู้ว่าพีพีตะกี้เนี้ย
เดี๋ยวมัน save ตัวเอง
โอ้กับดึงเนี่ยเหลือเท่าไหร่ใหญ่แล้วเรา
อาบน้ำดีกว่า
อาบน้ำดีกว่า
โป๊
หยิบมาของหนู
แล้วก็มองเป็นนางร้าย
เดี๋ยวโฆษณาอย่าเพิ่งขึ้นมาเว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะมันมีเบรกโฆษณาครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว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 
เตียงปุ๊บมันต้องใส่กางเกงที่แบบเขินหน้ามันหน้ามันที่อ้วกเลยแล้วก็แบบเสือกเพื่อนหมอเราแต่เล็กไปครับแต่ก็เห็น
โอ้พี่ยงก็มานะฮะพี่ยงมาบีบเองเอาเดี๋ยว
ตอนเปิดประตูห้องน้ำไม่ต้องเปิดกว้างมากนะ
ตอนนี้กำลังถ่ายฉากเปิดเรื่อง ซึ่งต้องเป็นช็อตที่พีพีขยะแขยะอีแบบกินมานอนเตียงเราแบบสกปรกอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงแล้วมันก็จะ freeze แบบหน้าพีที่แบบขยะแขยงมากเลยโดยพี่ก็แบบไม่เคยทำ comedy อะไรเงี้ยลองปรึกษากับพี่ตั้มดูว่าเออเราจะเล่ายังไงให้กล้องมันทำงานกับตัวบทไปด้วยเหมือนมันก็จะมีจังหวะที่กล้องค่อยๆเห็นพวกเห็น pan อะไรเงี้ยการแบบเคลื่อนแบบฟุ๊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 บอะไรเงี้ยมันก็สร้างความรู้สึกของเราให้มันดูตื่นเต้นให้มันรู้สึกว่าแบบดูโชกขึ้นดูโจ๊กขึ้นอะไรเงี้ยทั้งที่
แต่มุมนี้แอบรู้สึกว่าเหมือนหนังผีนะ อ่าฮะมีความน่าตื่นเต้นลึกลับดีฉากเปิดเรื่อง
เฮียเตียงกูสกปรกเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป
กับดึกเนี่ย มาเลยทลายใหญ่นะเรา
อย่าทำห้องเลอะอย่างนี้
คัทอ่ะมาดูให้แบบ
คือที่จริงวันวันนี้ก็จะเล่นเป็นแนวแบบ comedy หน่อยๆ ซึ่งซึ่งพีก็ไม่ค่อยถนัดมาก แต่ว่าบิวกินเขาก็อาจจะถนัด
พี่อันเนี้ยมันต้องแบบ
จริงพีพีเขาก็ comedy นะ
ตัดตรงเนี้ยต้องแบบ
โอ๊ยมึงเอาอะไรกลับบ้านอีก
อันนี้คือ inner
ต้องเล่น
ต้องเล่น
ปล่อยวะพี่ปล่อยวะ
ได้ดิ
แบบกดงอนจริงเออแล้วกินก็ดู take time แป๊บนึงแบบสักพักนึงแล้วเห็นว่าเออมันงอนจริงค่อยๆหยิบขึ้นมา
and action
แหมเป็นน้องเก๋กับพวกมันอ่ะไม่ชวนกูเลยนะ
อ้าว พี่ชวนแล้วมึงก็ไม่ไปปะ
มึงก็ชวนกูก่อนดิ จะไปไม่ไปเรื่องของกูปะ
อ่า เดี๋ยวนี้ไปร้องเกะกัน หันไปเร็วแล้วจะไปเนี่ยเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวมันปิด เร็วเออ แล้วก็นี่แล้วก็นี่ เพื่อนอย่า ตั้งแง่มาตั้งแง่นะเว้ย เปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่นะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยมีข่าวบันเทิงด้วยข่าวบันเทิง
นั่นไงคุณตั้งนะฮะ
ชอบดีนั่นแหละ
เฮ้ยเราเรา เอฟ ซี คุณตั้งนะบอกให้
สงสารท็อปอะ
หมากแพงหมากแพงไปเปิด YouTube เลยโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะ
พี่พีงอน เหตุการณ์เป็นไง
ไปร้องเกะแล้วเขางอนแล้วก็ต่อจากซีนตะกี้แล้วก็มาเป็นซีนนี้ เหมือนชีวิตจริงอยู่พอมานะดูทำตัวตั้งตัวตั้งตัว
พี่บอลคะพี่บอล
เห็นไหมเหมือนชีวิตจริงนะฮะ
ได้แป๊บ
อืม ถ่าย เอ็ม วี จริงๆมุมนี้
ดราม่ามาก ดูเลยวะ ดูอะไร
แต่ชอบตรงข้างหลังนะที่เขียนว่า sorry อ่ะ ทำขายเลย Nadao
ระนองระยองยะลา
<laughs> มีคนซื้อแน่ๆดูสิ
Seashell seashell ไปเลย seashore
คัดค่ะ
เฮ้ยผ่านเลยว่ะ
เรื่องเลย
เรื่องนี้คือคนเขียนบทอะคือพี่เบบี้ไมล์พี่เบบี้ไมล์คือพี่ชายชั้นหนาว ก็จะไปเจอพี่เบบเลยแล้วก็เล่นตลกกันแบบลองโยนกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเออถ้าพีพีจะงอนบิวกินเราจะเล่นอะไรกันดีอะไรเงี้ยหรืออย่างพีพีลำแล้วก็บอกว่าก็รำไงรำแบบที่มึงทำอ่ะเออพี่เบบก็คิด
ลำใหญ่ป่ะรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ย ชักช้าอะไร
เฮ้ยแต่มุมนี้จำนะไอตอนลำอ่ะ
กินพอเปิดประตูมา
โคตรประชดอ่ะ
แล้วก็ดูมันลำแป๊บนึง มึงทำอะไรเนี่ย
บิวกินงงฮะ คือเออคนเข้าใจก็ได้
ทำอะไรอ่ะ
ลำไง ชักช้าลำอะไรแบบที่มึงชอบทำอ่ะ
ชักช้าร่ำไร
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันจะพูดเรื่องของการส่งคลิปงอ หรือเรื่องของการถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออเราก็นึกถึงแบบฟังก์ชันกล้องหน้ากับกล้องหลังมันถ่ายพร้อมกันฉะนั้นในเฟรมเดียวกันอ่ะมันจะเป็นการแบบภาพมันจะผ่าครึ่งอ่ะถ้ากลางเรื่องที่ตัวละครมันทะเลาะกัน แล้วเราหาอะไรมากั้นอ่ะแล้วเราถ่ายเฟรมที่เหมือนแบบมีเส้นแบ่งว่าต่างคนต่างอยู่คนละมุมแต่อยู่ห้องเดียวกัน
ข้างของผมอ่ะมันคือรูปป่าที่เหมือนกับว่ามันจะปูมาตั้งแต่ตอนต้นว่ามันเป็นรูปเหมือนผลงานชิ้นบัวแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนของฝั่งพีพีมันจะเป็น background ที่ค่อนข้างเหมือนหรูหราแบบอลังการอะไรเงี้ยฮะ
แต่เขาเซตฉากกันดีนะเนี่ยเห็นว่ามีการกั้นกำแพง
พอเราย้ายมาฝั่งนี้เดี๋ยวผนังมันต้องย้ายมาฝั่งนี้เพราะว่าเรามีแผ่นแผงกั้นอันเดียว ก็ย้ายไปย้ายมาเหมือนซิทคอม
ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
พี่หอยพี่หอยโอ๊กเพิ่ม
ก็พอพอเหมือนแบ่งแบ่งกันสองสองข้างใช่ไหมฮะเหมือนตัวผมก็จะเหมือนส่งคลิปวิดีโอที่เหมือนกับว่าใช้ฟังก์ชัน
Dual View Video ของ Oppo เนี่ย
เราส่งคลิปที่เหมือนกับว่าเราถ่ายในในเวลาที่เขางอนเพื่อเพื่อที่จะไปง้อเขาใน
ขายของเนี่ย
สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังมีมาถึงเบื้องหลังอ่ะคิดดูสิ
สวยนะ
ไม่ได้ขายแค่เฉพาะในคลิปนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะหนังสั้นไวรัลนะ เบื้องหลังยังขายของได้
แบบส่งมาแล้วก็รำคาญ
ยอมมั้ยล่ะฮะ
ทำขนมอยู่แล้วเหมือนปลาตะกร้อแล้วก็จะมาโดน
แต่แต่ว่า product เขาดูดีจริงๆนะ
มันก็จะเป็นรู
อันนี้ก็ต้องยอม
สิ่งสุดท้ายก็เลยเหมือนเป็นเป็นการคุยกันผ่านรูผ่านรูที่เป็นรูทะลุของของฉากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหนังสั้นเนี่ยมันก็จะพูดถึงความรู้สึกของแบบ power of friend มันเหมือนแบบเป็นพลังงานดีๆ อันนึงที่แบบว่า
Power of Friend
เออมันมันไม่ใช่แค่เพื่อนปกติแต่ว่ามันคือเพื่อนสนิท
จริงหรือเปล่า หรือ power of fan จ้า
มึง
อุ๊บ
กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
friend ก็ได้ friend ก็ได้
กูขอโทษ
เพื่อนสนิท
ไม่เป็นไร
อืม ดูมองสิ
ถ่ายมึงตอนไม่งอนบ้างก็ดี
เฮ้ยแต่เราชอบมุกนี้นะอืม
ส่วนเรื่องงานอ่ะ ถ้ามึงไม่หยุดพัฒนาตัวเองอ่ะ เดี๋ยวก็มีงานดีๆเข้ามาหามึงอีกนะ พอ
ในในยามที่เราท้อแท้หรือในยามที่เราผิดหวัง
quote ดีนะชอบนะ
มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยให้กำลังใจคอย support เราแล้วคอยพาเราดึงขึ้นไปให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตเดินหน้าต่อไปเพื่อนคนนั้นที่ทำให้เรารู้สึกแบบนี้เออมันเหมือนนี่แหละมันคือแบบ
อืม
power of friend นะ
อืมโอเคครับบอส เฮ้ยบอสควรจะทำอะไรที่เป็นแบบ rom-com แบบ comedy บ้างอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะ แบบเกาหลีเกาหลีอ่ะเออดูบอสแบบ ไปได้อยู่นะ แต่พ็อปเพิบเขาเต็มมากเลยอะชงฉากอะไรต่างๆ setting อะไรเงี้ยคือ Nadao นี่คือแบบเออเขามาเต็มทุกครั้งอะเนาะ แล้วมันก็ดูดีอะเห็นไหมดูแบบ
ก็ ถ่ายไว้ดีนี่
หนังมีตังเนี่ยมันดูดีอย่างเงี้ย เออ เห็นไหมขายของ มีวางจำหน่ายแล้วนะจ๊ะ Oppo Reno ห้า Series เราขายให้เลยแล้วกันนะ โอเค ก็ ดีใจครับผม Nadao ก็จะมีหนังที่เป็นเบื้องหลังด้วยนะฮะ อันนี้ชื่นชมเลยตั้งแต่แบบตอนเป็นซีรีส์อื่นๆ อย่างแปลรักฉันอะไรที่เป็นแบบ documentary ยันแบบจะเป็นหนังไวรัลก็มีหนังเบื้องหลังคือจริงๆมันสำคัญมากนะเว้ย เรารู้สึกว่าแบบการที่มันมีหนังแบบนี้มันทำให้เราได้เห็นแบบการทำงานแล้วก็เรารู้สึกว่าเราก็จะได้เห็นแบบอีก moment หนึ่งอะที่มันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวงานแต่มันมีสิ่งที่แบบกว่าจะทำงานออกมาได้เห็นไหมเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการกั้นกำแพงอย่างนี้มีการย้ายออกไปอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้งานเนี่ยมันดูมีความหมายมากขึ้นว่าเวลามันออกมาเราจะรู้ว่าโอ้มันยากแค่ไหนนะมันกว่าจะออกมาได้ ซึ่งแบบโอเคมันไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อยู่ในสายงานภาพยนตร์หรือว่าสายงานโฆษณาก็ได้ แต่ว่าคนที่เป็นแฟนคลับเอ่ยคนที่เป็นคนดูเอ่ยก็จะได้เห็นไงว่าชีวิตการทำงานอย่างโดยเฉพาะยิ่งในกองเนี่ยมันมันมีความท้าทายหลายๆอย่าง แล้วก็เราก็จะต้องแบบค่อยๆหาทางแบบ keep going on ไปกับมันอะไรเงี้ยซึ่งพอเห็นงานอย่างนี้ก็ดูแบบเออน่ารักทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยครับก็ชื่นชมนะฮะก็ขอบคุณ Oppo แล้วก็ Nadao ที่ส่งคลิปดีๆอย่างนี้มาให้ดูนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่ชอบฟังก์ชันดีๆอย่างนี้ก็เอาไปจัดกันได้นะฮะ ผมดูแล้วก็แบบอืมอยากควักกระเป๋าเดี๋ยวนี้เลย โอเคครับ ใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับ Big NapatViral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ ก็จะมีรีวิวคลิป Reaction มาเล่าสู่กันฟังครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย